ถ้านวดในเด้อปากมือน่ะ
ปากซีดแล้วอ่ะ
หัวแต่แพ้นี่ล่ะ
โอ้ย อย่าว่าหัวแต่แพ้ เราถามกองเชียร์ข่อยแน่ ถามกองเชียร์ข่อยแน่ ถามกองเชียร์ข่อยแน่ ถามกองเชียร์ข่อยแน่
ถามกองเชียร์ข่อยมึง
ไป
ไปไหนดิ
ไป
ไป
ไปถามเอฟซีบ่
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่พี่เลย
ไปตัว
ไปไสบัดนี้ ต่อทำไม
ต่อ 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 บ่ต่อ ไม่ซีเรียส ตัวนี้ไม่ซีเรียส ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
สิไปไส ย่างใส่
ตึ๊บ
เงิน
เขาไปพุ้นตัว เขา
ไปที่ล่ะ
มันกินฟรี
ไปคนละตัว
กิน
คนละตัว กิน
หมดวงบาดนี้
เอาหมดวงแล้วบาดนี้
เอา
สามบ่
เฮ้ย สามใส่เหรอ
เดี๋ยว
นี่เด้ สาม
บ่ บ่ บ่
สามนี่เด้
สามใส่เรากิน
สี่อยู่นะห้อง เรากินตรงนี้เอาโลด
ผมสิกินสอง ได้ ได้ ได้
เออ เอาโลด
เนี่ยนี่ก่อน เนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เดี๋ยว
เย่นี่ก่อน
บ่ได้ เอาให้กินสอง
โอ้
บอกให้เนี่ยตัวนี้ เนี่ยฮอตตัวนี้
เวลา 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 เออ เวลาซอย เวลาซอยแล้ว โอ้ย เฮ้ย เจ็ดเวลา เฮ้ย เฮ้ย กิน กิน กินบ่ กินบ่
เออ
โอ้ ตาย ตาย
โอ้ย ตาย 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 ใจสั่น
เดิน
โอ้ย มันช็อกตัว
โอ้ คักโพด
เนี่ยมาทางนี้
บ่ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่ เอาได้ ได้อ้ายได้ ได้อ้าย เจ้าได้เข้าฮอดดอกอ้าย เจ้าได้เข้าฮอดอยู่
เออ เออ
เฮ้ย
เออ ยัง
เอ้า เฮ้ย
เขากินสอง เขากินสอง
เห็นบ่
เด็ดกินฟรีก่อนดีกว่า
ไล่กินโลดแล้ว
เฮ้ย
ไปอีก
ไปเขาฮอดพุ้น
ไปเขาฮอด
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 อู้ อู้ ไปเขาฮอด อู้ เห็นบ่พี่หลวง อู้ อู้ อู้
เราตั้งเรากี่ออกมา
ไปเขาฮอด เฮ้ย ปุ๊บ ไปเขาฮอด ไป
โอ้ย
เฮ้ย โมโหเลย
โมโหเลย
ได้หมดละ
เออ โอ้โหเลย
ยายโมโหห่วย
ไป ไป
ชอบให้โมโหไอ้พวกนี้
โอ้ บ่กล้า มา บ่กล้า มา ปล่อยตัวนี้มา มา มา อย่าสั่นแม่ล่ะ
มา
อย่าสั่น อย่าสั่น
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 อย่าสั่น ยังวะ
อย่าสั่น อย่าสั่น อย่าสั่น
ให้กินปุ๊บ แล้วกินเข้ามุม บ่ได้ เสียเปรียบ ไปนี่เฮา
ไป ไปกินเฮา
ต่อแล้ว
ต่อเฮา
แล้วพ่อใหญ่
เขากิน เขากินบ่ ให้กินบ่
ให้กิน พูน เต้นข้ามกาย
ให้กินบ่
ให้กิน พูน เต้นข้ามกาย ไป นี่ โอ้ย
ไป
เข้าโลดแล้วครับพ่อใหญ่
ไป เข้าไป
กินครับ
จักกินเนี่ย ไม่
เอา เฮาสิไปไสล่ะ
หนี
เออ
หนีเฮ็ดหยัง
หนี
หนีเฮ็ดหยัง
เออ หนี
หนีเฮ็ดหยัง
นั่น ปุ๊บ
เออ
ไล่กินหัวปอด
ปั๊บ
เอาจริง
เอา
นั่น
ไป
เสมอซ้ำ
บ่เสมอ เราเคยชนะแล้วเนาะ
โอ้
ย บ่เสมอยังไงเนาะ
ผู้ใดว่าเสมอเลย
เนาะ ผู้ใดว่าเสมอเลยนี่
ผู้ใดว่าเสมอ บ่เก่งตั๊ว
เก่งอะ เก่งตั๊ว อ่านเกมบ่ออกบ่เลยนี่